お思ったよりずっと。下がれ。
私そのた。
ผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ BrownDust สอง นะครับ ลักษณะการเล่น จากแอดไปเล่นหลังไมค์อยู่พักหนึ่งแล้วนะฮะเพื่อหาแนวทางว่าจริงๆแล้วการเล่นเป็นยังไงการเล่นเขาจะค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนฮะแต่ว่า หลักๆแล้วก็คือเข้าไปที่ quest หลักของเขาเนี่ย เนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็คือการเดินผจญภัย พาตัวละครทั้งทีมเราเนี่ยห้าคนเนี่ยเดินผจญภัยไปในหมู่บ้านนะครับไปคุยคนโน้นคุยกับคนนี้ไปหาของเก็บของ แล้วก็โดยการดู จี พี เอส ที่มุมมุมซ้ายบนนะครับแล้วก็เดินไป
悪は切り捨てるのみ。
ผจญภัยไปออกจากหมู่บ้านก็เข้าไปในป่าอย่างเงี้ยครับก็จะมีของเก็บของเก็บสมุนไพร เปิดหีบทรัพย์สมบัติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเจอเหตุการณ์เรื่องราว ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการต่อสู้กับสัตว์ร้ายใน ในเส้นทางที่เราเดินผจญภัยไป
俺たちがあんなにでかいやつを倒し。
นะฮะหลักๆแล้วจะมีอยู่เท่านี้เองจุดเริ่มต้นนะครับ
おい君、
แต่ว่า
正直言って君のおかげだ。
คงจะต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจะต้อง
このフレットのお墨付きだぜ。
ควบคุม
でもあのギュント、
การเดินของตัวละครครับต้องอยู่เจาะเกาะหน้าจอครับต้องเกาะ
魔物退治のためなら。
あなたのですが、
หน้าจอ แล้วจะผ่านบทสนทนาไปนะครับ
血については話をする必要が。
นะครับแอดพาตัวละครลุยเข้ามาในป่านะครับ ลุยเข้ามาในป่าแล้วก็เนี่ยดูที่ จี พี เอส ที่มุมซ้ายบนนะครับมันจะมีจุดสังเกตอยู่นี่เนี่ยเนี่ยตรงนี้เจอแล้วนี่ครับ
やはりそうですね。
เนี่ยเป็นจุดสังเกตอยู่
かなり今は。
จะเป็นจุดสีออกเหลืองๆนะครับ
これが光るのは初めて見ね。
เป็นดวงไฟดวงใหญ่ๆเป็นจุดสังเกตว่าตรงนี้จะมีเหตุการณ์เรื่องราวเกิดขึ้นก็ให้พาตัวละครเรามาที่จุดตรงนั้นนะครับ
少子この上にの。
เนี่ย ก็จะก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วมันมีลูกตาเนี่ยครับลูกตาอยู่ตรงนี้นะครับให้กดลูกตาคือการการอ่านการดูก็จะสามารถดูเส้นทางได้คร่าวๆนะครับเนี่ย เส้นทางเราจะไปเส้นไหนไปเส้นนี้หรือจะออกเส้นนี้หรือจะออกเส้นนี้ถ้าเราดูแล้วเราจำได้เนี่ยก็โอเคนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นอ่ะ การเดินทางก็จะง่ายขึ้นแต่ถ้าเราไม่ดูเนี่ยเราก็จะคลำมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไล่ไปตามนี้เพราะว่า แสงมันจะเปิดเส้นทางไปไม่จบเนี่ยบางครั้งเราก็ไปเจอจุดตัน นะฮะ นะฮะเราก็เดินมา ตรงนี้ด้านนี้จะตันนะครับตันไปไม่ได้ก็ไปตามทาง นะฮะสังเกตที่บริเวณนี้นะครับนี่ จี พี เอส อยู่ในวงนี้นะครับ เอาละครับ แล้วก็เราต้องใช้ตรงนี้นะครับ กากบาทนี่ช่วยบังคับทิศทางของการเดิน ของตัวละคร จะไปไหนดีเราไปเส้นบนลองไปดูซิสำรวจจริงๆแล้วการสำรวจให้ให้ให้ครบมันก็ไม่มีไม่เสียหายนะครับ เนี่ยก็ดีด้วย เนี่ย ตรงนี้คืออะไรเนี่ยเราเปิดลูกตานะครับ เปิดตาปั๊บ อ่าถ้าประกาศเปิดหีบได้รับโหเพชรเม็ดเบลเลอร์เลย เนี่ยนะฮะ อ่าเนี่ยฮะเราเดินไปจะสังเกตว่ามันจะมี มันจะมีลูกศรตรงนี้ใช่ไหมครับ ลูกศรสีเหลืองบอกทิศทางการเดินอยู่ว่าเราควรจะเดินไปทางไหน เนี่ยเพื่อที่จะไปเจอกับจุดที่เกิดเหตุการณ์ของเนื้อเรื่องนะครับ นี่ฮะ ปั๊บมีเหตุการณ์ของเนื้อเรื่องแล้ว อ่าเรียบร้อยนะครับหนึ่งจุดแล้วนะครับ มีอะไรอีกเอ่ย อันนี้เขาบอกว่า Wild Boar Cave อันนี้เป็นถ้ำหมูป่านะครับ ถ้ำหมูป่าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเข้านะครับถ้าเราแตะเข้าก็จะเข้าไปในถ้ำหมูป่า อ่าเข้าไปดีไหมอ่ะ เออลองดูก็ได้ไหมอ่ะ เข้าไปในถ้ำหมูป่านะครับไปเจออะไรเอ่ย เอ่อก็จะจะมี normal hard เอา normal นะครับ normal เปิดไหมเนี่ย normal ไม่เปิดอ่ะ process อ๋อกำลัง process นะครับนี่ เข้าไปที่ normal นะครับ เฮ้ย process ทำไมเงียบนานมันนานจังล่ะ อ่ะ ลองดูซิเราเอาตัวละครเราเดินเข้าไปได้ไหม ถ้ำหมูป่าตรงนี้เปล่า ไม่ใช่นะครับ เอาแล้วเจอแล้วนะครับนี่ฮะเราเดินเข้าไปก็จะเจอแล้ว ก็จะเกิด การต่อสู้ นะครับเกมก็จะตัดเข้ามาสู่ฉาก Battle Mode นี่นะฮะลักษณะการเล่นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะเป็นการเดินผจญภัยไปยกทีมนะครับ ยกทีมผจญภัยไปแล้วก็เนี่ยเก็บของเป็น rpg ดูดูลักษณะแล้วเป็น rpg เต็มรูปแบบเลยเหมือน เหมือน rpg ยุคสมัยเกมคอนโซลเลยนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีเมนูเข้ามาเกี่ยวข้อง เนี่ยแค่นั้นเอง น่าจะประมาณนี้นะครับ มีเมนูมีอีเวนต์เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะใน victory แล้วนะครับเรียบร้อยออกไปเราก็จะได้ไอเทมเก็บกลับมา นะ อันนี้ทัพหมูป่านี่ใหญ่มากไปเจออีกแล้ว โอ้โหเนี่ยฮะการต่อสู้ก็ทำให้ตัวละครเรา อัปเกรดพลังไปด้วยนะครับอัปเกรดพลังไปด้วยเลย เนี่ย เนี่ย มาครับพลังตัวละครเราจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ มีสามร้อยห้าสิบสอง สี่ร้อยกว่าเอ้ยเจ้าโครงกระดูกใครมันมีแค่สิบห้า เจ้าโครงกระดูกไปแล้วนะครับ เอาไปแล้วนะครับ ส่วนฝ่ายทีมสัตว์ร้ายอ้าวเรียบร้อยนะครับ
お肉でも食べに行こうか。
อ้าวฝังไปเรียบร้อยแล้ว อ่าฝังให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราก็จะเดินผจญภัยต่อไป ในถ้ำหมูป่าเนี่ย อันนี้เป็นการเก็บเวลตัวละครนะครับเนี่ย อ่าเจออีกแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นลักษณะการผจญภัยเก็บเวลฮะ ของเกมในกลุ่ม rpg ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ หลักๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็พอออกจาก ฉากที่เป็น Battle Mode เนี่ยออกไปเนี่ย พาตัวละครเดินไปสู่จุดที่ปลอดภัยแล้วล่ะ เราก็จะพัฒนาตัวละครอัพเลเวลใส่อุปกรณ์ที่ได้มานะครับ พวก Equip ต่างๆนะ
お前たち、
นี่
なかなかやるな。
อ่าครับ นี่ผ่านอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะได้ไอเทมมานะครับ ไอเทมที่ได้มาอีกสองรายการเนี่ยเป็น reward นะครับ เป็นเนื้อ กับเป็นท่อนไม้ยี่สิบชิ้น เนี่ยเอาไปทำไมเยอะท่อนไม้ เดี๋ยวก็เต็มย่าม เออ ก็ ที่มุมซ้ายบน วายบอ อ๋อ ยังไม่หมดนะครับ นี่ครับ เราจะต้องเดินวนหาเนี่ย นะครับเนี่ยกลุ่ม monster ทั้งหลายอยู่ที่อยู่ในถ้ำหมูป่าเนี่ย มันจะมี หกหน่วยนะครับนี่เราปราบไปแล้วสามเหลืออีกสามนะครับ รวมทั้งบอสที่อยู่ด่านสุดท้าย เออ เอาละ เราจะสู้ต่อหรือเราจะออก ก็ลองดูนะครับ ถ้าเราสู้ต่อเราก็พาตัวละครเราเดินวนไป จะชาร์จก็ได้นะครับ จะเดินอย่างรวดเร็วเราก็จะชาร์จฟึบ เจอเลยนี่ไง ชาร์จฟึบเจอเลยนะครับ เฮ้ย แต่ว่า อ๋อ ตัวละครเรามาครบแล้วครับ แต่เจ้า เจ้าโครงกระดูกเนี่ยพลังน้อยจังเลยอ่ะ มีแค่สิบหกเองอ่ะ เจ้าโครงกระดูกนะ เออเปลี่ยนเปลี่ยนตัวซะแล้วมั้งเธอเนี่ย อ่ะเอาแล้วนี่ไงไปแล้วเห็นไหม เจ้าโครงกระดูกนี่
はあ、
ต้องเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ
この程度なら。
จะเปลี่ยนทีมเอาโครงกระดูกออก เปลี่ยนยังไงเอ่ยในนี้ ถ้าจะเปลี่ยนในนี้เราจะเปลี่ยนได้ตรงไหนเอ่ย เออนี่ไงพอนั้นมาปั๊บเราจะเจอ main แล้วนี่ครับ main นี่ใช่ไหม เออ main quest จะอยู่นี่นะครับ ถ้าเราจับตรงนี้อ่าเราจะเปลี่ยนทีมเอาโครงกระดูกออก ขอ replace นะครับ replace เอาโครงกระดูกออก โครงกระดูกเลเวลสิบทำไมพลังเธอน้อยจังอะ เลเวลสิบพลังนิดเดียวเองเอาเจ้าหนูพลังเลเวลเจ็ดนี้เข้ามา อ่าเลเวลเจ็ดเข้ามานะครับ เรียบร้อยแล้ว confirm confirm แล้วก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถอยออก อุปกรณ์สวมใส่มีอะไรเพิ่มบ้างอะ มีแค่สองชิ้นเอง เอา auto ไปก็แล้วกัน จะให้ใครก็เพราะมันยังมีน้อยอยู่ เรายังไม่จัดเองเนาะ อ่ะเข้าต่อไปครับ Save and Exit Save แล้วทีนี้เรา ถ้าเราจะไม่พาเดินเราจะใช้แตะที่ Main Quest เลยล่ะ นี่ เออ ง่ายดี แต่ที่ main quest เลยเราก็ดูซิว่า นี่ตัวละครเราจะเข้าไปไปจัดการกับ monster อีกสองกลุ่มใช่ไหมอ่ะเฮ้ยออกเลยอ่ะไม่เข้าถ้ำหมูป่าวิ ออกเลยแล้วจะไปไหนอ่ะ เอออย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าถ้าเราพาเดินเองเนี่ยเราก็จะได้ให้ตัวละครเราเนี่ยได้ต่อสู้เพื่อ up level นะครับแต่ถ้าใช้ main quest อย่างเงี้ย มันก็จะไวเรานะ save เวลาเรา เอาละครับ ปั๊บเข้าไปแล้ว ออกมาที่หมู่บ้านนะครับออกมาที่หมู่บ้าน
気持ち悪い。
อ่ะ
地面けど。
มาที่บ่อน้ำนะบ่อน้ำใช่ไหมเนี่ย
あっちから走っ
มันจะเป็นจุดที่มียัน
お兄ちゃん、知って、
あ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
あれフード、それ、これ、
あ
そうだ、じゃ
ถ้าผ่านบทสนทนานะครับสคริปต์ผ่านบทสนทนา
あ。あの子のいつからああな。
結構前からだ。父さんが治療法を探している。
そうですか。
この人も。ありがとう。そう。
確かあなた。
どっちでもいいんだが。
อ่ะผ่านบทสนทนา ตอนนี้อ่าเขาเริ่มมาไกด์แล้วครับเริ่มไกด์เรามาแล้วเริ่มไกด์เรามาแล้วครับที่ home นะครับ กลับไปที่ home เลย กลับไปที่หน้า home ไกด์ไหนต่ออ่านี่ครับเปิดเมนูใหม่เพิ่มมาแล้ว นะฮะเนี่ยพอเราเดินเรื่องผ่านไปสักระยะหนึ่งจะเปิดเมนูใหม่มาอย่างนี้ครับเป็นเมนู draw นะครับ เมนู draw คืออะไร Infinite Draw นะฮะ Infinite Draw อ้าวไกด์เรามาที่มุมขวาล่างนะครับ อ่าเป็นการเปิดกาชานะครับสิบ draw ฟรีเปิดเลย เปิดเลยนะครับสุ่มกาชาฟรีมาเลย
言葉は不要のマスターピースですわ。
เอเลนอร์นะครับเอเลนอร์ สิบชิ้นน่ะ ได้เอเลนอร์ตัวเดียวเหรอ เอาแล้วครับนี่ในเรื่องก็เดิมเนินแล้วดำเนินต่อแล้วเนี่ยฮะช่วงแรกอ่ะเราต้องเข้า quest หลักให้ได้นะครับแล้วก็พาตัวละครเดิน เดินผจญภัย อันนี้คืออะไรเอ่ย เฮ้ย
新しい友達。
ฟาวยู อันนี้คือใครตัวละครใหม่ที่ได้เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ได้เอเลนอร์แล้ว เขาได้อาวุธด้วยหรือนี่คือ ส่วนหนึ่งของการ จับกาชา อ๋อ ถ้าเราไม่ skip ผ่านนะฮะนี่คือการจับเปิดกาชาเต็มรูปแบบนะครับแอดไม่ได้ skip เลยนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ๋อเข้ามาคล้ายๆมาอธิษฐานอะไรอยู่ตรงนี้ ปั๊บอ่าได้แล้วนี่ครับ อ่ามี new มาหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้เยอะเลยนะครับเนี่ยตัวละครเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวละครนะครับสี่ตัวละครแล้วก็มีตัวซ้ำก็คือเจ้าโครงกระดูก แล้วก็มี เอส อาร์ มาก็คือเจ้าค้างคาว ได้อาวุธมาด้วยระดับ R นะครับ ได้อาวุธระดับ R มีตัวละครระดับ S มามี rank S มาอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็น rank R กับ rank เอส อาร์ อ่ะโอเคนะครับ confirm Confirm เลยนะครับ นี่ เอาละครับ confirm มาเรียบร้อย คนนี้คือใครเอ่ยเนี่ย อือหือ Iron Monarch นะครับ Iron Monarch not own Iron Monarch เฮ้ย อ๋อ อันนี้คือเป็นตัวละครในตู้นะครับ Iron Monarch เนี่ย เรายังไม่ได้ นี่ไง เรายังไม่ได้ ดี สิบสอง นะครับ เรายังไม่ได้หมายความว่าถ้าเราจะอยากได้เราก็จะต้องต้อง draw ใหม่ หรือว่าสุ่มกาชาใหม่นะครับ อ่า pay to draw เก้าสิบ นี่ครับ วิธีการเปิดกาชานะครับ หนึ่ง time a day เก้าสิบ เพชรนะครับ เรามีเท่าไหร่นะเพชรเนี่ย เพชรมีแปด สี่ร้อยแปดสิบห้า แต่มี มีเพชรที่เป็น pay to draw เนี่ย pay to draw เนี่ย เก้าเท่า เก้าสิบ แต่เรายังศูนย์เลยนะครับ เนี่ย pay to draw คืออันนี้นะครับ นี่ pay to draw คืออันนี้ ใช้อันนี้แต่เรายังศูนย์อยู่เลยนะฮะ แล้วให้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับ ฟรีหนึ่ง draw นี่เอาฟรีเลย อันกลางนี้นะครับ ฟรีหนึ่ง draw เอาฟรีเลย อ่า เข้าไปอธิษฐาน เออ ได้ใครมา ได้ Mercenary King เฮ้ย Mercenary Knight นะครับ Mercenary Knight ได้มาแล้ว ต่อไปจะใช้ สองร้อย เพชร ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งครั้งการสุ่มนะครับ Draw point อ่าละโอเค อ่ะ เราได้มาหนึ่งตัวละครแล้ว ตรงไหนนะ confirm อยู่ตรงไหนเอ่ย ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเราถอยหลังกลับนะฮะ แล้วก็ ดี สิบสอง อันล่างนี่ อันนี้เป็นอาวุธนะครับ เป็น First Stinger ก็ยังไม่มีนะฮะ อันนี้ก็ยังไม่มี นี่ใครเอ่ย อันนี้ Admiral นะครับ Admiral นี่เราก็ยังไม่มีนะครับ Admiral เนี่ย เอาไว้เปิดกาชารอบหลังนะครับ รอบหลังลองมาเปิดดูนะครับ อันนี้เป็นอาวุธ โอ้ กาชามีตัวละครหน้าตู้เยอะมากเลย โอ้โห แต่ละคน ตัวละครแต่ละแต่ละดูตัวละครแต่ละคนละคนนะครับ โอ้ เยี่ยมมากเลยนะครับ วาดภาพได้เจ๋งมาก อ่ะ ใครอยากได้ตัวไหนก็มาเปิดตู้สุ่มเอานะครับ นี่ คนนี้อีกคนหนึ่งคนนี้ใครเอ่ย อันนี้เปิดครั้งหนึ่งสองร้อยเพชรเหมือนกัน เพชรเรามีแค่สี่ร้อยเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน probability อันนี้น่าจะเป็น เป็น อ่า costume เออ นี่ไง นี่ไง draw costume ก็คือการสุ่ม costume นะครับ มีหลายแบบนะครับ ก็โอเค พบกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ กับ Brown Dust Brown Dust สอง นะครับ สวัสดีครับ